กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องครับผม เอาพี่น้อง ก็มาเบิ่งแนวทางของพ่อใจดีเป็นโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะก็ออกมานำเสนอพี่เสนอน้องถือผิดบ่ว่ากันพี่น้องก็ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันไปเรื่อยๆเนาะสำหรับเลขทางช่องเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสิสรรหา แนวทางฝากพี่ตอนน้องให้ได้พี่น้องแนวใดมันดี แนวใดมันสิโศกสิหมานเนาะพี่น้องเนาะก็สิพ่อใจดีก็สิเอามาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้องพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิฟันธงโค้งสุดท้ายพี่น้องเนาะ ฟันธงโค้งสุดท้ายฝากพี่ตอนน้องพี่น้องนะครับว่า มีแนวทางอีหยังแหน่มาฝากพี่ตอนน้อง แนวทางดีบ่ดีพี่น้องกะเบิ่งกะพิจารณากันไปพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันอันนี้เป็นแนวทางเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ มันสิเข้าสิหลุด บ่ว่ากันพี่น้องนะครับมันเป็นแค่ความเชื่อความนึกคิดเนาะพี่น้องเนาะเป็นการคำนวณเป็นการ พิจารณาพิสูจน์ขึ้นมา หาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องว่า แนวทางหน้ามาหน้าบ่มาหน้าเดินหน้าบ่เดินเดินดีเดินบ่ดีพี่น้องมันก็มีสูตรต่างๆที่เข้ามารวบรวมเข้ามาประกอบกันเนาะครับเนาะจังค่อยเอามานำเสนอว่าตัวใดมันขยัน มาขยบ่ขยันมาตัวใดขี้ข้านตัวใดบ่ขี้ข้านพี่น้องเอามารวบรวมกันเอามาเบิ่งกัน ก็ได้เอามาจับมาคำนวณมาจับคู่จับคิงมาฝากพี่ตอนน้อง เข้าบ่เข้าหลุดบ่หลุด บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นแค่แนวทางพี่น้องสิเอาให้แน่นอนที่สุด และก็เอาให้มากที่สุดคือหางเดียวพี่น้อง อ่า มีทุนหน่อยก็ลงทุนได้เอาหางเดียวพี่น้องบ่ต้องเอาหลายพี่น้องเอาหางเดียวเม็ดเดียวแค่นๆฝากพี่ต้นน้อง เข้าบ่เข้าหลุดบ่หลุดก็บ่ได้เสียใจเพราะมันเป็นหางเดียวพี่น้องนะครับ บนกระหางเดียวล่างกระหางเดียวครับพี่น้อง อ่า มันสิบ่ได้ ลังเลนะครับมักกะจัดขัดกะพานอ่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันชมกันพี่น้องนะอ่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมพี่น้องอันนี้ของพ่อใจดีนะครับหนึ่งกค พี่น้อง หนึ่งกคเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกค สองห้าพี่น้องหกหกนะครับเนาะ นี่ครับผม อ่า พ่อใจดี นะครับสิลงให้ทุกงวดครับถือผิดบ่ว่ากันเนาะครับเนาะถือผิดบ่ว่ากันนะครับ อ่าถือผิดบ่ว่ากันนะครับลงไปเรื่อยๆพี่น้องมักกะตามบ่มักกะผ่านพี่น้องแต่ก่อนสิผ่านก่อนอื่นสิผ่านพี่น้อง อ่า อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำเนี่ยครับก็ขอขอบพระคุณหลายๆผู้ใดกด ไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องอ่ามาเบิ่งพ่อใจดีจับคู่ให้พี่น้องมักบ่ ชุดนี้มักบ่จับคู่ บนสามตัวเม็ดเดียวแขนๆเลย จับคู่ จับคู่สามตัว จับคู่สามตัวนะครับเนาะ เก้า สาม แปดพี่น้อง จับคู่ให้ แขนแขนเลยพี่น้องบ่ต้องไปลำไล่ บ่ต้องไปมากเรื่องมากเล่ามากกระจัดขัดกระพานบ่ว่ากันนะครับ ถือหูถือตาจังค่อยว่ากันพี่น้องเม็ดเดียวแขนแขนจับคู่สามตัว เม็ดเดียวแขนแขนเลยพี่น้องนะครับ มักกระจัดขัดกระพานพี่น้องอันนี้มันเป็นแนวทางของพ่อใจดีนะครับ ของพ่อใจดี Channel พี่น้องเอา นะพี่น้องพี่น้องมักกะจัดขัดกระพานได้พี่น้องเด้อบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งพิจารณา กันพี่น้อง อ่ามักกะจัดขัดกระพานจับคู่ล่างพี่น้องเบิ่งจับคู่ล่างพร้อมบัดนี้จับคู่ล่างมีอะไรบ้างพี่น้องนะครับ จับคู่ล่างพี่น้อง จับ คู่ ล่าง สอง ตัว เม็ดเดียว นะครับจับสองตัวเม็ดเดียว พี่น้อง นะครับมีอย่างแน่เม็ดเดียวคืออย่างพี่น้องงามบ่งามพี่น้องเบิ่งกัน แล้วก็วิ่งความพี่น้องวิ่งล่างความเด้พี่น้องวิ่งล่างไปเลยวิ่งล่างเลย วิ่ง ล่าง วิ่งล่างเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง วิ่งล่าง วิ่งล่างศูนย์เม็ดเดียวพี่น้อง วิ่งล่างศูนย์เม็ดเดียวพี่น้อง นะครับวิ่งล่างศูนย์เม็ดเดียวพี่น้อง วิ่งล่างศูนย์เม็ดเดียว จับคู่พี่น้องมาจับเบิ่งจับคู่พี่น้อง จับคู่ล่าง จับคู่ล่าง พี่น้อง จับคู่ล่างสี่ศูนย์พี่น้องมากหลายพี่น้องมากหลายสูตรนี่ พี่น้อง สูตรนี้มากหลาย พี่น้องครับ นี่แหละครับแนวทางของพ่อใจดีนะครับนะที่เอามาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องครับผมมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากัน เลขคู่เดียวหางเดียวเม็ดเดียวแขนแขนพี่น้องนะครับ มักหลายพี่น้อง เฉพาะสี่ศูนย์ชอบมาก งวดนี้นะสำหรับงวดนี้นะครับ มักแห้ง พี่น้องมักศูนย์แห้งพี่น้อง พี่น้องครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกพี่น้องนะครับพ่อใจดีจับคู่สามตัวเม็ดเดียวแกนแกนเก้าสามแปดพี่น้องเอ้า ผู้ใดมักตัดเด่นก็ได้เก้าสามสามเก้าเก้าแปดแปดเก้าสามแปดแปดสามหรือจังใดก็สร้างพี่น้อง พ่อใจดีจับคู่ให้ฟันธงเม็ดเดียวแกนแกนเก้าสามแปดพี่น้องนะครับ ส่วนล่างจับคู่ล่างสองตัวเม็ดเดียววิ่งไปที่ศูนย์พี่น้องวิ่งไปที่ศูนย์จับคู่ให้ จับคู่ล่างสี่ศูนย์มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเฉพาะล่างล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะมั่นใจพี่น้องเอามักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องเอาแกงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ